โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ จะตักดินออกให้หมดนะครับผมนะ เอ่อเราล่ำสักสามคลิปเลยนะผมนะ เดี๋ยวตักดินออกให้หมดนะครับผมก็จะได้เอ่อให้มันเสร็จไวๆแล้วกันนะผมนะ โอ้โห control คุณปู่นี่ผมขับไม่ค่อยถนัดเลยครับผม แล้วก็มุมมองนะผมนะมุมมอง มุมมองนี่ขับไม่ค่อยถนัดเลยครับผมนะโอ้โห เอาจะตักกองดินกองนี้ออกให้หมดนะผมนะ ตักออกให้หมดเลยนะผมนะไป เริ่มกันเลยผมนะลุยกันเลย เราล่ำหลายคลิปแล้วเนี่ยทุกคนนะครับผม ลุยหลายคลิปแล้วเนี่ยไม่เสร็จสักทีนะครับผม <laughs> control ก็เป็น control คุณปู่โอ้โหขับก็ยากนะผมนะ control มันใหญ่นะ control มันใหญ่นะเออแต่ว่าบางคนก็บอกว่าชอบใหญ่ๆนะบางคนก็บอกว่า อ่าถ้าจอใหญ่มันจะปุ่มเล็กครับทุกคนครับแต่ถ้าจอเล็กมันจะปุ่มใหญ่ครับ ยิ่งเป็น Android เนี่ยโอ้โหสัมผัสโคตรยากอะนะผมนะสัมผัสไม่ติดมือเลยครับ ปุ่มเล็กๆเนาะโอ้โห Android สุดยอดเลยสัมผัสมันมันสัมผัสมันไม่ติดมือนะครับ โอเคแต่ว่า iPhone นี่จอเล็กครับผมมันจะปุ่มใหญ่นะเย้ย จอเล็กมันจะปุ่มใหญ่ครับผมว้าบนี่ผมนะปึ๊บดึงเข้ามาดึงเข้ามาครับนี่อย่างนั้นแหละ ฮ่าฮ่าแฟโอเคครับผมนะปึ๊บจึ๊บนี่อย่างนั้นแหละโอเค โอเคงั้นแหละเอาหน้า โอเคผมยาวไหมครับผมยาวไหมครับปึ๊บจุ๊บนี่ครับผมปึ๊บนี่ครับโอเค จวดเลยผมจะจวดเลยนะ ปึ๊บนี่ครับผมนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับผม ปึ๊บปั๊บจุ๊บนี่ครับยาวไปเลยครับผมนะยาวไปเลย นี่โอเคครับผมปึ๊บนี่ครับผมปึ๊บเทไป เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับปึ๊บจวดมาผมโอ้โหโอเคผมดึงมาเลยดึงมาเลย เอา โอเค ชิวๆสบายๆครับผมนะชิวๆสบายๆครับ ไปครับเอาเดินเดินเดิน โอเคดินใกล้หมดแล้วดินใกล้หมดแล้วตอนนี้ครับผมดินใกล้หมดแล้วนะครับผมนะ อ๋อดินใกล้หมดอ๋อเดี๋ยวผมงานแรกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูหมดเลยนะผมนะส่วนงานต่อไป เดี๋ยวผมจะตัดงานบางส่วนออกเหมือนภาคสามนะผมนะ เออหรือว่าจะตัดในไอ้นี้เลย ผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะเดี๋ยวตัดในนี้เลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวตัดเอ่อเดี๋ยวตัดงานบางส่วนออก เอ่อในงานนี้เลยแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวตัดออกเลยนะครับ เพราะว่า เราก็เห็นในภาคสามมาเยอะแล้วนะผมนะเดี๋ยวตัดออกเลยแล้วกันนะผม นะครับ ตัดงานบางส่วนออกนะผมเพื่อประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคโอ้โหไม่เสร็จสักทีอะไรแล้วเนี่ย มันเหลือดินอีกกองหนึ่งนะทุกคนนะ มันเหลือดินอีกกองหนึ่งนะเนี่ย อืมโอเค เอ่อก็ก็คือหมดกองนี้เสร็จปุ๊บก็ไปตักอีกกองหนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ โอ้เก้าสิบแล้วโอเค อืมโอเคสองสามเมื่อกี้ก็น่าจะเสร็จแล้วผมนะ หนึ่งบุ้งกีมันได้กี่เปอร์เซ็นต์วะเดี๋ยวดูดิโอ้หนึ่งบุ้งกีได้สองเปอร์เซ็นต์ล่ะ อ๋อถือว่าดีสุดยอดแล้วผมนะหนึ่งบุ้งกีได้สองเปอร์เซ็นต์นะผมนะ อืมโอเค เออเอ้ยไม่เต็มอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่แหละมุมมองมันไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะผมนะ มุมมองนี่สำคัญนะผมมุมมองสำคัญนะ ชื่อโอเคโอ้โห มันไม่มีมุมมองในรถอ่ะมันก็เลยตักยากนะผมนะ โอเค ตักยากพอพอสมควรเลยแหละ นะครับโอเคนะครับผม ชิวๆสบายๆครับนะชิวๆสบายๆครับเหลือดินอีกกองหนึ่งครับผมไม่ต้องรีบครับผม โอ้ เดี๋ยวผมจะตัดงานบดออกนะผมนะตัดงานบดนะผม อ๋องานบดทั้งสองงานเลยนะทั้งบดยางมะตอยแล้วก็บดเอ่อ บดยางมะตอยด้วยแล้วก็ อ่าอ๋อเสร็จแล้วนี่หว่า บดยางมะตอยด้วยแล้วก็บดดินด้วยนะผมนะบดดินบดหินนะผมตัดออกเลยนะครับผมนะ ก็เอาเขาบอกว่าให้เอารถออกจากบริเวณนี้เหรออ๋อคันนั้นคันนั้นโอเค โอเครถไถออกนะผม นะครับผมโอเค เสร็จแล้วก็มีดินเหลือ ดินเหลืออันนี้ดินตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราจะตักใส่ดัมเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องโยนออกหรอกนะครับผม ไปครับเดินไปครับแม่ตึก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 โอเคผมเดินไปครับตึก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 โอเค เดินไปครับผมเดินไปตึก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  โอเคครับผมเดินมาเดินมาเรื่อยๆครับผมนะเรื่อยๆไม่รีบครับผมนะครับไม่รีบไม่รีบ เร็วๆหน่อยครับผม <laughs> ไม่รีบครับเร็วๆหน่อยครับผมนะไม่รีบครับเร็วๆหน่อยเออโอเค เดินมาแม่โอเค อ้าวโย โอ้โหมันจะได้ไหมลูกพี่ โอ้ได้ไหมเนี่ยลูกพี่ เออเออโยโอ้โหเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้เชีย โอ้ยได้ก็บ้าละ ได้ก็บ้าแล้วได้ก็บ้าแล้วเออได้ก็บ้าแล้วโอเคเอาแค่นี้แหละ อืมนะผม จริงๆที่จริงผมทำเล่นๆไปอย่างนั้นแหละนะผมนะ เออโอเคเอารถดำมาใส่ครับผมนะ รถดำวิ่งไม่ออกครับผมนะ รถดำบ้าเลยวิ่งไม่ออกวะเอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้ยเกือบเลย เอียบุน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 ถอยครับผมนะบุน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 โอ้โหจอดไม่ตรงมือบุ้งกีสักทีนะครับ เออมือมือแมคโครครับผมไม่ใช่มือบุ้งกี แหมโอเค อื บแฟบโอเคผมดึงเข้ามาผมนะ การขับแมคโครผมนะ โอเค ขับ control control คุณปู่ยังไงให้ไวผมนะขับแบบขับยังไงให้ไวนะครับผมไปย้อนดูคลิปเก่านี่โอ้ขับอย่างช้าเลยผมนะ แล้วพอมาดูตอนนี้โอ้ขับโคตรเซียนนะผมนะ เออโอเค ครับนี่ผมนะ ครับโอ้โหเนี่ยมุมมองไม่ดีผมก็เลยตักดินไม่ไม่เต็มที่นะครับ มุมมองไม่ค่อยดีผมนะโอเค ถ้ามุมมองดีมันก็จะตักเต็มที่ครับผมนะครับ โอเคดินเต็มผมขายดีครับผมรออะไรครับนี่ครับผม แฟบโอเค นะครับผม โอเคผมยาวไปครับเรื่อยๆครับผมนะเรื่อยๆครับปึ๊บโอเค แฟ วับ โอเคนะผม ชิวๆสบายสบาย ชิวๆสบายสบายครับผมสบายสบายชิวๆครับไปถอยออกมา ตึ๊ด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 แล้วทางมันเป็นอะไรเนี่ยฮะทางมันเป็นอะไรเนี่ยลูกพี่ โอเคผมขุดไป ปึ๊บนะผมจดจวดครับผมจดจวดครับ จริงๆจดจวดครับผมนะครับปึ๊บโอเค เอออย่างนั้นแหละตักออกไปเลยตักออกไปเลยนะครับผมตักออกไปเลยนะครับ อืมโอเคเราอาจได้กี่นาทีผมก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเอากองนี้ให้หมดเลยผมนะเอากองนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม นิดเดียวเนี่ยโอเคโอเคนะครับ โอเคเพราะว่ามันดูเวลาไม่ได้ครับนะในในไอโฟนดูเวลาไม่ได้ครับถ้า Android มันจะดูได้นะครับผม Android มันจะมีอ่า ตัวอ่าตัวอ่าอัดวิดีโออยู่ให้มองเห็นอยู่นะผมนะโอเคเรียบร้อยผมนะเราก็เอารถออกจากบริเวณนี้ครับผมนะ โอเคเอารถออกจากบริเวณนี้นะครับผมลองดูการเปลี่ยนแปลงกันนะผมว่า จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางทิศทางไหนนะผมนะโอเค โอเคครับเบรกเอียดโอเค อืมไถก็ออกเหรอไม่ออกนะ อ๋อต้องไปขุดคลองนะผมนะ โอเค คลิปนี้แปดนาทีเองว่ะทุกคนนะโอ้โหก็เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปขุดกันต่อนะผม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะทุกคนนะ อ๋องานท่องานวางท่อ งานวางท่อแล้วก็งานบดผมจะตัดออกนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ